ก็ขอสวัสดีทุกๆคนกันด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้เราก็อยู่กับ Dekdoy TH กันอีกเช่นเคยนะฮะวันนี้เราก็จะมา เปิดแพ็คนะครับผมไม่ได้เปิดแพ็คดิมาแจ้งบอกว่าวันนี้มีอัปเดตอะไรเข้ามากันบ้างนะครับผมสำหรับ PES 2021 นะครับผม อ่ะ PES 2021 วันนี้นะครับผมก็ได้มีอัปเดตใหม่เข้ามานะครับผมเป็นทางด้านแพ็คให้เราได้มาเปิดนะครับผมก็จะเป็นเซลซีนะครับผมแล้ว เป็น Player of the Week นะครับผมแล้วก็นี่ครับผมทางโคนามิเขาก็ได้แจกมาเป็นทางด้านของ Legend นะครับผมเนื่องจากที่เราช่วยกันยิงนะครับผมจนถึง 350 ล้านลูกนะครับผมแล้วก็แจกเป็นบอลดำมาให้เราได้เปิดกันนะครับผม วันนี้เราก็จะมาเปิดให้ดูกันนะครับผมสำหรับ Legend ของเรานะครับผมว่าจะได้ใครนะครับผมตั้งแต่ตำนานของเรามา เริ่มกันที่ คนแรกเลยดีกว่านะครับผมเพื่อเป็นการไม่ให้เสียเวลานะครับผม และอีกอย่างหนึ่งนะผมเรื่องที่เขาบอกว่า ชุดนักเตะนะผมว่าจะเข้ามานะผมน่า ยังไม่เห็นมีอัปเดตเข้ามานะครับผมน่าจะเป็นเร็วๆนี้แล้วครับผมแต่ น่ายังไม่ใช่ตอนนี้นะผมที่อัปเดตเข้ามานะฮะ มีแค่ แจก เป็นอันนี้เฉยๆครับผมแล้วก็แจกเป็น ที่อัพเลเวลนักเตะครับผม มาเราไม่เสียเวลากันนะครับผมเราเปิด คนแรกก็เลยดีกว่านะครับผมนักเตะตำนานของเรานะผมเราไม่ รีล้อมกดไปครับผมคนแรก ถ้าจะเป็นอินเนต้าออกมาคงจะดีนะผม ถ้าได้ก็ดีนะผมไม่ก็ได้พิเตอร์เช็คไปเลยครับผม <laughs> เท้าขวานะครับผม ก็ได้มาเป็นทางด้านของ ฟันบัตเซนนะครับผมถ้าอ่านผิดอ่านถูกเนี่ยก็ขออภัยด้วยนะครับผม ไปต่อกันเลยครับผม กดไปครับ รัวๆครับดอกนี้ เขาแจกมาให้ฟรีนะผมถึง4ครั้งกันเลยทีเดียวครับ4คนกันเลยทีเดียวนะครับผมถ้าเราเปิด ไม่ซ้ำนะฮะ ทำไมธงประเทศออกอ่ะ อ้าว เปิดผิดเหรอ เฮ้อ เรียบร้อยครับผม100ไม่ขับควายกับเจลีก <laughs> อะไรครับเนี่ย ไปครับผมกด <laughs> อะไรวะว่าทำไมเอ้ยมันขึ้นมาเป็นธงวะ ได้เจลีกมาเฉยครับผมไม่รู้จะทำอะไรแล้วทีนี้เจลีก ไปเท้าซ้ายนะครับผมชุดนี่ไอ้ ได้เหมือนกันหมดเลยนะครับผมน่าจะไม่ได้มี เปลี่ยนแปลงนะครับผม อ่ะก็เปิดได้เป็นทางด้านของราฟาเอลนะครับผมโอ้โห ได้ใช้ปะเนี่ยอาจจะได้ใช้เนี่ย ดูทรงละ <laughs> มาครับผมเราไปต่อคนที่2กันเลยครับ กดไปครับผม เรา ไม่รอช้าดีกว่าเรากดข้ามดีกว่าเนาะ เปิดได้มาเป็นทางด้านของ ปีโลเหรอใช่ปะใช่ปีโล ครับผมวันนี้ผมก็ ไม่รู้จักกันเนาะ <laughs> ไปครับผมกดคนต่อไปครับผมนักเตะ legend นะครับ ไปผมเราข้ามได้ดีกว่าไม่เสียเวลาละ อ่ะได้คนเดิมนี่หว่า โอ้โหนี่ซวยเลยครับผมได้ คนเดิมมาอย่างนี้ ไม่คุ้มค่าเลยครับผมโอ้โห ผมเราเปิดบอลดำโอ้ได้เล็กซอนมา ดีเหมือนกันนะครับเนี่ยบอลดำ แจกมาฟรีแบบนี้ เฮ้ยอิเนสต้าเหรอ โอเค เอาอยู่เอาอยู่อย่างนี้แต่เป็นการปกติอะ ไม่เคยได้การปกติเลย ไปผมต่อยาวๆครับบอลดำ เฮ้ยก็เปิดได้เป็นทางด้านของซานโชนะครับผม อันนี้อาจจะได้ใช้เหมือนกันนะเนี่ย ต้องดูอีกทีครับผม ไปผมกดอีกเรื่อยๆครับยาวรัวๆฮะ ดีลิทนะครับผมก็มีแล้วนะครับผม <laughs> ไม่ทำไมต้องได้ตัวซ้ำด้วยครับเนี่ยไม่ขอแบบไม่ซ้ำได้ไหม อ่ะก็หมดไปที่เรียบร้อยนะครับผมเราไปต่อกันที่ อยากเปิดอยู่นะไอ้ Player of the Week นะครับผมว่าได้เป็นกริสมันเลยนะครับผม ลองกดสักทีนะครับผมเผื่อได้กริสมันขึ้นมานะครับผมไป กดไปครับผม100ไหมครับคอย ดอกนี้ บอลทองครับผมข้ามไปเลยครับผม <laughs> จากอาแจกนะครับผม ได้บอลทองมาเฉยเลยอะไรวะเนี่ย อีกสักทีไป อีก500เดี๋ยวลองไปกดไอคอนิกดูนะผม ขอแบบไม่ใช่บอลทองได้ไหม สเปนมีลุ้นครับมีลุ้น เท้าซ้ายครับผม ใส่เสื้อสีฟ้าไม่น่าใช่แล้วมั้ง ก็เปิดได้เป็นทางด้านของเอียโก้นะครับผม อาจจะไม่ได้ใช้ หรือเปล่า เฮ้ยไหนก็กดมาขนาดนี้ละเราลอง อีกสัก ทีเป็นหน่อยเป็นไรครับผม เนาะ เผื่อได้แบบกริสมันอะไรอย่างนี้ให้เราได้ ไม่น่าใช่แล้วล่ะครับผมกดข้ามเถอะ ก็ได้เป็นทางด้านของนักเตะของนาโปลีนะครับผมโอ้โห ไม่เป็นไรนะครับผมไม่ได้กิฟมันก็ไม่เป็นไรนะครับผมเราก็ปล่อยผ่านนะครับผมเราก็มาต่อกันที่อันนี้เลยดีกว่า นี่ iconic นะครับผมมีแลมพาร์ดกับพิธีเช็คของเรานะครับผมอยากได้พิธีเช็คมากกว่านะครับผมตอนนี้ <laughs> ถ้าได้มาจะดีใจมากๆเลยนะครับผม มา กดไปครั้งแรก สีชมพูออกไหม ไม่ออกนะครับผมไม่เป็นไรฮะ <laughs> ข้ามไปครับผม กดอีกทีหนึ่งครับผมรัวๆฮะ ถ้าได้พี่เช็คออกมานี่จะดีมากๆเลย ไม่ได้นะผมได้เป็นบอลทองนะเมื่อกี้ ไปนะครับผมขอเรื่อยๆฮะ ไม่ได้อีกแล้วนะครับผม ดิบาร่าเอามาทำไมครับนี่ผมมีเป็นการ์ด future อยู่แล้วอะไม่อยากได้การ์ดปกติเลย ไปครับผมกดเรื่อยๆฮะ โอ้โหบอลเงินก็มาครับดอกนี้ อีกสักทีไป ไม่ได้แล้วครับผม แล้วดวงเราไม่มากับ อันนี้แล้ววะ อะไรนะ ไอคอนิกแล้ววะไม่ขึ้นเลยสักแอะเลยฮะตอนนี้ กดยังไงก็กดไม่ขึ้นนะครับผมตั้งแต่ ได้ iconic เซอร์แคมเบลมาก็ไม่เคยได้อีกเลยครับผม iconic รู้สึกตัดพ้อ <laughs> ไปต่อครับเรื่อยๆครับเรื่อยๆครับ เฮ้ยไม่กระพริบไม่กระพริบสีชมพูมาเลยวะ โอ้โห อีกทีไป เผื่อได้ ไม่มานะครับผมโอ้โห ก็ไม่เป็นไรนะครับผมถ้าไม่มาขนาดนี้ก็ สำหรับใครนะผมที่กดกี่ทีแล้วได้ iconic หรือได้ตัวอะไรกันบ้างก็สามารถคอมเมนต์ไว้ใต้ล่างได้เลยนะครับผมแชร์ประสบการณ์กันนะครับผมที่สำคัญอย่าลืมนะผม กดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะผมเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผม ต่อไปด้วยนะครับผมขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ